จะช่วยผมด้วย ผมอยู่ขังในกรงซอมบี้ ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผมจะโดนซอมบี้ฆ่า โอ้ไม่นะพระเจ้าช่วย ช่วยผมด้วย โอเคกดแล้วใช่ไหม นี่ไงเพื่อนผมเปิดประตูมาช่วยผมแล้ว แต่เดี๋ยวนะ นายถืออะไรนะอย่า
ว่า
หวัดดีครับ
เอาไปโทษที
เออเอ
ครับ อย่าแย่ง
ครับก็วันนี้นะครับถัดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มองจากดาวอังคารและดาวพลูโตและดาวคริปตอนไหนนะครับผม
ไหนวะ
ก็วันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนเนี่ยมาแบบยังไงอะแบบทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนอะเคยที่ว่าแบบยังไงอะผิดไม่ถูกหวยไม่ถูกหวยกินแล้วร้องไห้อย่างเสียใจคือวันนี้ทุกคนผมจะมาพาทุกคนอะมาเล่นหวยใน
ไม่เห็นมีเลย
Minecraft เว้ยทุกคนพร้อมไหม
เป็นไงอ่ะ
พร้อม
พร้อมเงอ
มา
ว่าแต่เล่นไงอ่ะ
อย่างแรกนะเดี๋ยวผมจะพาไปก่อนเลยอย่างแรกทุกคนขุดดินกันมาคนละ2อันก่อน
โอ๊ยโอ๊ยขุดดินคนละสองได้
ขุดดินคนละ2เดี๋ยวผมคราฟตัวคราฟให้
เอ้า
ขุดดินคนละสองพี่ได้มาแล้วพี่ได้มาแล้วสองบล็อก
เกือบโดนแย่ง
เดี๋ยวผมดูนะผมคราฟอันนี้ให้
หมดแล้ว จะครับ crafting table ทำไมในเมื่อในตัวก็ครับได้
แล้วพี่นะพี่มาที่ตัวครับแล้วพี่ก็วางแบบยังไงอะวางตั๋วแบบวางเป็นสติ๊กอะ
จะใช้
เราก็จะได้
นี่ไง
จะใช้ crafting table ทำไม
ตั๋วมา
พี่ได้แล้ว
ในตัวก็ครับได้
ไอ้นี่ไง
เอาเป็นว่านั้นเดี๋ยวเราไปไอ้นี้กันเลยดีกว่าไป
ไป
ไป
แบบ
เลย
ไปเลย
ไปไงอ่ะ
ไปโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
โอ้เอา
โอ้
นี่
เอา
อ๋อ
เฮ้ยเราอยู่ไหนอะ
อ่า เอา
ใครเหยียบอ่ะ
แล้วไมเนอร์คุงไปไหนเอา
ไมเนอร์คุงมา
ไมเนอร์คุงหาย
ไมเนอร์คุงหายไมเนอร์คุง
แป๊บนึง
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับว่าใครเหยียบผมไม่รู้ครับ
หายก่อนอยู่
เฮ้ยไมเนอร์คุงหาย
ไมเนอร์คุงหาย
มาแล้วก็คือนี่มันจะมีไอเนี้ยตั๋วดินตั๋ว
มา
ไหน
เพชรแล้วก็ตั๋วเหล็กเว้ย
อ๋อ
ก็คือเราต้องหาอุปกรณ์มาเพื่อค้าไอ้นี้เว้ย
ไหนลองเปิด
แป๊บนึง
เฮ้ย
เอ้ยผมได้ดาบหิน
เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ได้
เออ
เฮ้ย
โกนาเกต
อะไรอยู่เนี่ย
ไหนลองเอา
ได้โกนาเกต
เฟียได้เนี่ยเฟียได้ดีไซน์
เออ
เฮ้ยได้อันนี้
<laughs> นี่ ได้อะไร
ได้อะไร
อ๋อเฮเบล
ไม่ได้อะไร
<laughs> อยู่ที่พี่
เอ้า
เฮเบล
อยู่ที่พี่อยู่ที่พี่
ได้เฮเบล
อ๋อเอาเหรอ
เฮ้ยแต่ว่ามี
เอ้ย
iron ticket ไหนลองเปิดตั๋วดิ
ลองของพี่เดียวดิ
อะไรไง
นี่หวยเหล็กปั๊บได้อะไรวะ
ได้อะไรเข้าตัวพิธามอ่ะ
พี่ทามได้เลย
นี่ได้นี่
ว้าว มันคืออะไรอ่ะ
ซุปอันแสนอร่อย
ซุปไง
แล้วมีอีกตัวหนึ่งอุ้ย
อร่อย
copper ingot
เอ้ย
ดีไหมวะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเรากลับโลกกันไปหาของกันไหม
ไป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 
กลับโลกมาแล้ว
ไปเดี๋ยวทีละคนสิแย่งกันเหยียบอีกแย่งกันเหยียบอีก
ทีละคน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 
แย่งกันเหยียบอีกแย่งกันเหยียบอีกอ้าวไม่
เอา
อ๋อใครที่บั๊กนะพิมพ์คำสั่งนี้
เออ
อ๋อ
ว้า
อ๋อนี่ไงไปแล้ว
โอเค
มาแล้วกลับมาแล้วทุกคน
ที่ผมได้มาทุกคนมันจะเป็นยังไงอะไอ้ดาบหินเว้ยแต่ละคนได้ของโคตรหนู
พี่ทาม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 
โก โกนาเกต
ว่า
นี่ผมมีนี่ให้ผมได้มา2อัน
เฮ้ย
<laughs> ที่เห็นในไอ้เฟียเทค13ไหม
ทำไมอ่ะ
ดาบ
เฮ้ย
พี่ไม่เปิดผม
หินแกจะไปทำอะไรได้
เฮ้ย
เองพี่ไม่เปิดผมเปิดเอง
เฮ้ยอย่าจะตาย
เฮ้ยเอ้า
เอ้า
เฮ้ยมีคนฆ่า
แกทำร้ายพี่ทามเหรอ
ความ
ถามเหรอ
นี่แกทำร้ายพี่ทามได้ยังไง
ผมไม่เกี่ยว เราปล่อยเขาไปครับเราไม่จะไม่ยุ่ง
เฟียเทคเทอร์ทีน
ตายว่าแต่ทุกคนอยู่ไหน
เอา
ตายไปเลย
กันตอนนี้ นี่ได้ไม้มาแล้ว
ไม่รู้เลยว่ามีใครบ้างไม่รู้เลยว่ามีใครบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ยผมหาเหล็กไม่เจอเลย
เปีย ขอยืมโต๊ะค้าหน่อยนะ
ไม่ให้
โอ้ยโอ้ยโอ้เลือดเลือดเลือด
อะไรเกิด
เฮ้ยทุก
อ่อนแ
อะไรขึ้น
คน
อ
ผมว่านะคลิปนี้นะเราต้องแบบยังไงสุ่มของเรามาสู้กันเว้ย
ดูของเราต้องสู้กันด้วย
ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ
เฮ้ย
เออดูไม่ใช่เรื่องที่
เราแต่ว่าถ้าลุมเฟียทุกคนเอาปะ
ดีนะ
เอาเรื่องนี้เป็น
เฮ้ยใคร
เออ
เรื่องที่ดี
มันตีโกเลม
เดี๋ยว ผมว่าผมอยู่เงียบๆนะผมยังโดนอีกเหรอ
ใช่
ทำไมโกเลมไม่ตามอ่ะพี่
เออทำไมไม่ตามผมวะ
Peaceful Mode
เฮ้ยเฮ้ยไม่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  peaceful ไม่ peaceful
อย่าพี่อย่าพี่อย่าพี่อย่าปล่อยปล่อยปล่อยพี่ปล่อยมัน
มันตายแล้วเว้ย
เหล็กเข้าใครอ่ะพี่ผมขอเหล็กหน่อย
เราจะลงถ้ำแล้วเราจะไม่อยู่ข้างบนแล้ว
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าถ้าใครจะสุ่มอ่ะเราต้องรอให้ทุกคนพร้อมก่อนนะเพราะว่ามัน warp ไปทีเดียวทั้งหมดเลยอ่ะ
<laughs> เหล็กกู
กูจะฆ่ากูจะฆ่ากูจะฆ่ามึง
โอ้ ยโอ้ยเลือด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 
เขาทำอะไรกันเนี่ย
แกะไม่รอดแน่
เฮ้ยบ้านนั้นบ้านในบ้านนี้มีกล่องด้วยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ข้างบนเกิดอะไรขึ้นอ่ะข้างบน
โอ้ยไอเฟียเลือดเหลือครึ่งหัวใจ พอ
เหมือนเป็นหมาแบบมาคาบกระดูกอ่ะ
นี่ทำอะไรยา
พี่ทาม
ผมไม่ทำ
ว่า
ผมอยากรู้ว่าพี่มีเหล็กกี่อัน
พี่มีอยู่สองอันนี้
จริงเปล่า
เราต้องขุดลงไปเว้ย
ทำเอง
ไหนไหนขุดตรงไหนนี่ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย
ผมอยู่หลังพี่
อยู่ในใจอยู่ในใจอยู่ในใจคำนี้ไม่มีอะไรเลยหาทำอื่นดีกว่าไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
ไอ้
ตกหัว
ไม่เจออะไรเลย
กุล
อุ้ยซอมบี้เด็กไอ้เหี้ยซอมบี้เด็ก
<laughs> ตายแน่
ตรงไหนมีถ้ำบ้างเนี่ย
เอ้ยพี่ผมอยากหาเพชรอ่ะ
พี่ท้ามขออาหารหน่อย
ผมไม่ท้อพี่ผม
ไมเนอ
มา
เกิดใหม่
ร์คุง
นี่มามานี่มานี่หานะ
ไมเนอร์คุง ไหนนะอุ๊ย
โลกผมมืดอะโลกผมมืดอะตอนนั้นโลกผมมืด
พี่ผมมีอะไรบอกตอนนี้ผมมีอาหารอยู่ในตัวตั้ง 29 อันอ่ะมันตันเหรอแล้วก็ขุดต่อไปเลยดิโชว์มันจะได้ไม่ตันไง
มันตันนะพี่
เฮ้ยทุกคนลงทางนั้น
ผมขอโทษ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 
เอ้ยผมอยากลองไปสุ่มของแล้วอะตอนนี้ผมมีอยู่2 อันเนี่ย
ผมไม่มี night vision
ผมมีสองอัน
เราไปสุ่มตั๋วกันก่อนไหม
ไปไปไปผมมีแต่ดินดิอดีตตอนเนี้ย
แล้วเราไปสุ่มตั๋วกันเถอะ
จะสุ่มตัวนี่ไม่มีดินเอ้าในตัวไม่มีดิน
โอ้ มีเลขสองอัน
ก็ไม่ต้องไอ้นี่พี่
ใครจะสุ่มก่อนผมขอสุ่มก่อนแล้วกัน
ซูมเลย
สุ่มไม่ได้เอ้ย
แค่
ได้
ผมคับแล้ว
เฮ้ยได้ท้อง
ทอง
มันหายวะ
ไหนขอซูมหน่อย
ผมมีอีกอันนึงผมมีอีกอันนึง
ผมคับแล้วมันหายอ่ะผมคับแล้วมันหายวะ
เฮ้ย
ไหนไหนได้อะไร redstone
ได้ redstone กากจังเลยได้ตามมาพี่กุลคลิกซ้ายคลิกขวาลองมาดู redstone
ได้ redstone
Redstone again
มีอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยพี่มีตัวหนึ่งอัน
ผมขอก่อน
ไหนลองสุ่มก่อน
ผมไม่มีสักอันเลย
มาพี่ก่อนก็ได้
อาจุปึ๊บเอออุ้ยได้น้อง
พี่ผมก็ไม่มีพี่
ได้ท้องไอ้สล็อต
ได้เอ็กซ์ลอต
เฮ้ย
ไหน
เอามาทำไม
ได้อะไรโอ้
ไหนพี่ลองวาง
โอ้
หน่อย
fortune 3
โอ้
วางไม่ได้
fortune
โอ้
โอ้ย
อะตรงนี้โอ้
3เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้ถ้า
ฟอร์จูสะ
มีดิ
ไอ้นี่เจอเพชรนี่มันสุดยอดเลยนะ
มีได้ดินเต็มตัวเลยได้อะไรบ้าง
แอนดีไซ
<laughs> สมกับเป็นดินจริง
มีดินอีกเต็มตัวเลย
แล้ว
ๆโอ้ย
เรากลับโลกกันไหม
มีดินเต็มตัวเลยเนี่ยใครช่วยบ้างเนี่ย
โอเคมาเดี๋ยวช่วยเฮ้ย @monanatime give dirt
เฮ้ย
เฮ้ยผมว่านะผมเริ่มชักจะสงสัยแล้วอ่ะ
ชักจะสงสัยอะไรอ่ะ
ใส่อะไร
เอานี่ไปทุกคน
ไอซ์
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าเราตีกันตั้งนานเข้าตัวไอ้กุลเอ้ยเข้าตัวไอ้เฟียไอ้เฟียไอ้เฟีย
ไม่ผมมีแค่นี้
ผมอยากลอง
อ๋อ
craft ดูก่อนนะผมจะลอง craft เพชรนะเว้ยนี่ผมได้มา8อัน
เฟีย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 อันนี้นี่
เฮ้ย
ผมได้มาเท่ากัน
ไอเพชร
นี่พี่ผมจะสุ่มแล้วผมจะสุ่มแล้ว
พี่แม่งใจดีว่ะ
ไหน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 เฮ้ย
ได้ธนู
พี่แม่งใจดี
ไหนลองมั่ง
อุ้ยพี่ของดีมากอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยได้ trident
เชียไทรเดน
เฮ้ย Trident Trident
เฮ้ยได้ netherite
อุ้ยโทษ
ว้าว
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ Netherite
netherite ไปพี่เฟียเอ้ยบล็อก
เฮ้ย
เฮ้ย
เพชร
โอ้
เฮ้ยยังไม่ได้สุ่มเลยแบ่งกันบ้างสิเฮ้ยดาบเพชร
บีคอน เฮ้ย
ไอ้ลายท่าโอ้ของโคตรโกง
อีเลท่าเหมือนกัน
<laughs> แล้วพี่รวยขนาดไหนวะเนี่ยพี่
แล้วทำไมผมได้แบมบูวะ
เอ้า <laughs> แบมบูไอ้น้อง
ไหน อะไร
เก็บ
เฮ้ยไหนผมขอบ้าง
คุณ
Netherite
Netherite scrap
ทำไม netherite scrap เกลือเลยอุ้ย ender chest
อุ้ย Ender Chest
เอเดอร์เชสเหมือนกัน
เมื่อกี้เห็นใครได้บล็อกเพชรมาด้วยอ่ะเฟียเหรอ
ผมก็ได้นะ
ไม่เปล่าเปล่าพี่เปล่าเปล่าผมไม่
ได้ถ้าได้บล็อกเพชรงั้นเราก็ปั๊มไอ้หัวเพชรเลยดิ
เอาเปล่าเลย เออว่ะเฮ้ยบล็อก emerald
ไหน
เฮ้ย
มันคือการลงทุนพี่
ได้ emerald
ขอสุ่มมั่ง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 
เฮ้ยโชว์ เมื่อกี้อะไรเข้าตัวเมื่อกี้อะไรเข้าตัว
พี่ ไม่มีนะไม่มีนะ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเข้าตัวกูอ๋อ
เมื่อกี้มีของเข้าตัวอะไร
เอ็มทีแล้วพี่จะใส่กางเกงทำไมเนี่ย
เอา
<laughs> เฮ้ยดูเท่ดีอ๋อ
เอา
<laughs> กางเกงนี้อะไร
ไม่เห็นมีอะไรเข้าตัวเลยเอ้าใครขโมยของผมไปวะ
เรา ตอนนี้คือเราอยู่ใกล้กันแล้วมันแย่งกันหมดเลย
เออมัน
เออ
เอาละครังเอา
ทีละคนวะทีละคนวะ
เออมาผมขอ
ทีละคนทีละ
เชี่ยบล็อก
ก่อนผมขอก่อน
คนทีละคนทีละคนทีละคน
Netherite
โอ้โห
มาผมขอก่อนเลย
โอ้โอ้
โอ้อ๋อแล้วขโมยตัวผมหมดเลย
<laughs>
อ่ะ
เอา
เอ้า
อยู่ดีๆอยู่ดีๆในตัวก็มีตั๋วสี่อัน
บล็อกเพชรผม
ของผมพี่
ขอบคุณ
ใกล้พี่ตอนขับอ่ะเออพี่เอาเถอะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ตอนนี้ตัวมีอย่างเยอะเลย
เออพี่ไม่เป็นไรพี่ถือว่าผมให้
บล็อก netherite ว่ะ
<laughs>
เปิดบ้าง
ออกแป๊บนึงแป๊บนึงของผมยังเหลือตัวอีกเยอะเลยบล็อก diamond ore ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ นี่มันเก็บเรียบมันกินเรียบเลยว่ะมันไม่แบ่งใครเลยอ่ะคุณ
เพชรได้เพชรว่ะ
เอามาทำไมเนี่ย
ทำไมเมื่อกี้กูกดไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยเราคนที่ไม่ได้สุ่มไปไว้หลังห้องไหมไม่งั้นมันจะแย่งของกันแบ่งกันเปิดบ้าง
เราไม่ได้อะไรเลยเอ้า
แบ่งกันเปิดบ้าง
ไปไปกุนต่อกุนต่อกุนต่อ
คุณต่อแล้วผม
ไป
แป๊บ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 ผมยังมีเพิ่ม
รออยู่
เฮ้ยไอ้นี่มันเอาเยอะจังวะ
เขามาจากไหน
เอาเยอะจังวะ
มันเอามาจากไหนเยอะแยะน่ะ
มันไปเอามาจากไหนเยอะแยะวะทุกคน
ผมสุ่มได้เพชรอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ย not apple อีไร
เฮ้ย
อีไลท่าเบียคอนอีกแล้ว
ท่า 13 นาทีแล้วนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปคัดคนเอา
โอเค ผมใครจะเอามั่ง
ต่อ
โดนแซง
เดี๋ยวอันนี้ดีกว่าเราสุ่มกันแล้วทีนี้เราก็จะให้สู้กัน
โดนแซง
ได้สู้กัน
ใช่เราจะสู้กัน
งั้นผมขอตั๋วเพิ่มหน่อยดิซัมวันอ่ะกูมีตั๋วแค่3อันเองอ่ะ
หนึ่งสองสามอ่ะอีก
โอ้โหเป็นกองเลย
ขอบคุณมาก
ได้อย่างเยอะเลยเสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
ครับไปโอเค
ปะ
ผมพร้อมแล้วผมพร้อมที่จะสู้กับทุกคนแล้ว
เฮ้ยกุล เราไม่มีอะไรเหมือนกันเลยว่ะ
เรามีแค่เนี้ย
ไม่เราไม่มีอะไรเลยเว้ยเรามี <laughs>
<laughs>
ผมมากลับมาโลกแล้วทุกคนกลับมายัง
เรามีแค่เนี้ย เอาแล้วเหรออุ๊ยแป๊บนึงผมว่าผมมีอะไรผมว่าผมมีอะไรใครมีลูกธนูมั่งไม่มี
วาร์ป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 ไปทีดิ
ได้เลย
ใครก็ได้ผมขอลูกธนูหน่อย
ผมไม่มีเหมือนกันเว้ยเพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมยังที่จะสู้ในครั้งนี้ผมจะเป็นราชาให้ดู
กูตายแน่เลยผมไม่มีอะไรเลย
ราชาอะไรจะสลัดเปล่า
มาทุกคนพร้อมยัง
ยังครับ
ไม่พอ
ผมจะนับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เฮ้ยลุมพี่เฟียลุมพี่เฟียลุมพี่เฟียมา 5 4 3
เฮ้ย
ห้อง
2 1ไปกันเลยทุกคนลุมพี่เฟียกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าแปลกๆกูว่าแปลกๆกูว่าแปลก
ลุมกันเลยเหรอ
พี่เฟีย
ๆจ๋า
ปื๊บไปแล้ว
เราเป็น ไอ้น้องรักมานานนะเว้ยมึงจะทำอย่างนี้กันกันได้ลงคอ
ทำไมพี่โยนไทเดนไม่ได้วะ
อย่าหวังว่าพี่จะตาย ลิฟต์ไทยมันไอ้นี่ เจ็บไอ้สัตว์ไม่เอาอย่าเพิ่งฆ่ากู
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
อ๋อ
อยู่ที่ผมอยู่ที่ผมพี่เฟียอยู่ที่ผม
อย่าเพิ่งฆ่ากู
แล้วออกเซิร์ฟนี้
ผมไม่มีอะไรเลยแล้วผมไม่มีอะไรเลยผมจะไปสู้เขาได้ยังไงเนี่ย
มันพูดแล้ว
เอ้ย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
หนึ่งผมจะฆ่า
No no bro bro ไม่ใช่เราทีมเดียวกันเหรอ bro
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ผมจะฆ่าพี่ตอนนี้แหละ
เสียใจด้วยคุณโดนทรยศแล้ว
โอ้ยพี่เฟียนะเข้าไปเลยนะ
ตามมาดีตามทันก็ตามมาดีตามทันก็ตามมาไอ้น้อง
เปียอยู่ไหนอะ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขากำลังดูเดือดทุกคนเขากำลังดูเดือด เขากำลังดูเดือด
และอีกคนหนึ่ง
เอ้าบอกจะเป็นราชาว่าตายก่อนเพื่อนเลย
เดี๋ยวจอด
โอ้ยพี่ใจเย็นพี่เรื่องผมไม่เหลือแล้วเดี๋ยวช่วยด้วย
ไม่แล้วพี่ทามคือแบบ
ไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นแหละกูไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นแหละกูไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นไปแล้ว
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวบอกนะ monanatime เก็บหมด
เฮ้ยตาย
เอ้ย
มาสิมาสิเหลือใคร
ชิบหายละ
อย่างน้อยก็ไม่ตายคนแรก
เหลือผมอยู่ในน้ำตอนเนี้ยใช่ใช่
เปียเหรอ ไหนไง
พี่ผมเวลาที่จะโค้นเองพี่อยู่ไหนมา
อุ้ย
เดี๋ยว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 
ชุดก่อน
ว้าวว้าวว้าว
หันหลังมาหันหลังมาอันนี้เอาไป
รู้สึกไม่ดีวะ
ล้างแค้นได้หน่อย
ชิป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 อะไรนะ
เอาอันนี้ไปล้างแค้นได้หน่อย
สวัสดีสุดหล่อพี่
เอาอะไรนะ
มาเลยมาเลย
เอาอัน
มา
มาเลย
นี้ไปล้างแค้นได้หน่อย
มาพี่มา
อ๋ออ๋อกูนึกว่าจะวิ่งมาตีกู
มาเลยมาเลย
กูตายแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ไอ้เหี้ยเชี่ยเชี่ย
นี่เขา
ใครบอกว่าจะเป็น
ไอ้เหี้ยพี่เขา
มีเชิงไงเขา
คนโค่นวะ
เป็นวะ
มีเชิงไง
พี่เขาเป็นบางคนเลยไอ้
เขา
เฮ้ย
มา
มีเชิงไง
อย่าบอกนะว่า
มามา
เขามีเชิง
โมนะนะพี่ไทม์เก็บหมดอะ
โอ้ยคนที่ไม่มีของอะไรเลยพี่
เชี่ย ผมว่าจริงวะ ว่าเรื่องนี้จริงวะพี่มาดิพี่ตามมาตามมา
ในฐานะที่ผมเป็นพระเจ้า
พี่ไทม์เก็บหมดว่ะคำนี้ไม่เกินจริงเอ้ยเอ้า
เอ้า
พี่ทาม
เกิดอะไรขึ้น
เอาไว้
ไม่อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไอ้นี่มันหนีไอ้นี่มันหนีมา
เฮ้ยไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วอย่าเพิ่งหนี
เฮ้ยทุกคน
ไอ้นี่มันหนีมา
สิ
ไม่ได้
มานี่กลับมา
โชว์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 
คลิปมันจะเยอะเกินไปแล้ว
โชว์โชว์รู้จักไหม
พี่มีกางเกงแค่อันเดียวนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงปั๊บปั๊บปั๊บอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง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 
ทำไม
คืองี้พี่มานี่ก่อนมอ
เอาเลยพี่เขาป้องพี่แล้ว
ทำไม
<laughs> เอาเลยพี่ทาม มาพี่ทาม
โอ
กระโดด
อ่า
เค
ตายเฉยเลย
ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากกดแชร์ก็กดใจ
เหลือแค่ผมกับพี่ เอ้า แล้วกูยังไม่สู้เลย
ไม่ว่า นี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
พี่
เจอกันคลิปหน้า
เอ้า
พี่สู้ไม่ได้
ผมอย่าลืมกดไลค์กันเลยผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย
ผมว่าลืมคนหนึ่งนะ
โอเคผม
ไม่มีใครลืมไม่มีใครลืม